สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสานอีกแล้ว มื้อนี้สาวอีสานสิพาไปเบิ่งแฟชั่นค่ะ แฟชั่นตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ให้เบิ่งสองแบบก่อนค่ะ สองแบบ สองสีสองลายเนาะค่ะเนาะ สองแบบสองสีสองลาย ไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะ สิสวยขนาดใดเนาะ สิเซ็กซี่ขนาดใด อุ้ย เห็นแล้วอยากใส่แล้วค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบพ้อกับสาวอีสาน มาพร้อมกับตัว
กวาง
กวางค่ะ ก็เห็นกวางบ่ค่ะ สาวอีสานเลี้ยงไว้ต้นดอกดาราไหมคะ <laughs> มื้อนี้พบพ้อกันวันอะไรคะหนุ่มเหนือ วันอาทิตย์เผยโฉมหน้าหน่อย
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้จะมาทำอะไรคะ จะมาทำอะไร
วันนี้จะมารีวิวเสื้อแฟชั่น
แฟชั่นค่ะ
ตัวใหม่ค่ะ
เนี่ยค่ะ กำลังเฮ็ดใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ วันนี้สาวอีสานสิมารีวิวเสื้อผ้าเนาะค่ะเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ ฝ่ายผลิตหยุดค่ะวันนี้ แต่ว่าสาวอีสานเฮ็ดตัวอย่างเนาะค่ะเนาะ ทำตัวอย่างก็เลยหยุดบ่ได้ไหมค่ะ อันนี้ก็สิเป็นยาวค่ะ ยาวค่ะเนาะ ข้างหลังก็จะเป็นมัดหลังเนาะค่ะ เนี่ย ตรงนี้สิเป็นมัดเนี่ยค่ะ ตรงนี้สิเป็นมัดหลังเนี่ยค่ะ มัดหลังแบบเซ็กซี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นฟรี อ๋อ อันนี้เอวถึง 32 ใส่ได้นะคะ เพราะข้างหลังเป็นยางยืดเนี่ยค่ะ เป็นยางยืด แล้วก็สิมัดข้อค่ะ มัดคอแล้วก็มัดหลังนะคะ ใส่ง่ายๆ ค่ะ ใส่ง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คล้องคอเนาะค่ะเนาะ คล้องคอแล้วก็มามัดหลังค่ะ มัดไปเลย เฮาสิมัด เฮาสิเอาเซ็กซี่แบบไหน มัดไปเลยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นโบว์สวยงามเนาะค่ะเนาะ ก็สิโชว์แผ่นหลังเซ็กซี่เซ็กซี่เลยค่ะเนาะ ข้างหน้าก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่หนึ่งแบบนะคะ ตัวยาวค่ะ ตัวยาวอันนี้จะแหวกข้างหน้านะคะ แหวกข้างเซ็กซี่ค่ะ เซ็กซี่ค่ะ สาวเซ็กซี่เลยค่ะเนาะ ส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสั้นระบายค่ะ เห็นไหมคะ ใช่ จะเป็นระบายด้วยค่ะ ระบายเป็นตัวสั้นค่ะ เป็นตัวสั้นนะคะเนาะ หน้าอกอะไรไม่เหมือนกันค่ะ ข้างหลังผูกเหมือนกัน จะเป็นสองแบบเลยค่ะ แบบสั้นกับแบบยาวเลยค่ะ เนาะ อันนี้เนาะ นี่ให้เบิ่ง ค่ะเนาะ สั้นและยาว สวยงามค่ะเนาะแฟชั่นตัวใหม่สิเป็นประมาณเนี่ยค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ จะมีเดี๋ยวเด้อสิมีข่าวดีค่ะสำหรับคน สาวหุ่นอวบอวบคือสาวอีสานนี่แหละค่ะนี่เนาะสาวอีสานก็สิเฮ็ดสองไซส์เด้อค่ะ ไซส์ เอวตั้งแต่ 26 ถึง 32 ใส่ได้อันนี้เนาะค่ะเนาะเอวสะโพกตั้งแต่ 34 ถึง 38 ใส่ได้ตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แอนเดี๋ยวก็สิมีนำเสนออีก เห็นผ่าปะคะ อันนี้ลายอะไรเอ่ยลายกัญชาเด้ค่ะลายกัญชาก็สิมาเดี๋ยวสาวอีสานใส่หุ่นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิอีกเป็นอีกแบบทรงหนึ่งอะค่ะ ไปค่ะอีกหนึ่งแบบเนาะค่ะเนาะ แบบนี้สิเป็นลายกัญชาค่ะเนาะ ผ้าลายกัญชาได้ค่ะ เนี่ยค่ะสาวอีสานมักตัวนี้ มักแห้งเลยค่ะนี่แม่ เนี่ยค่ะรูปทรงแบบ หน้าอกไหมคะสวยงามค่ะ เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นมัดคออีกเหมือนเดิมค่ะมัดคอแล้วก็มีเชือกหลังเนาะค่ะเนาะเน้นค่ะ อันนี้ก็คือเป็นยางยืดค่ะสามารถใส่ได้ตั้งแต่เอว26ถึง32อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะนี่เนาะ ทรงนี่สิเซ็กซี่ค่ะเซ็กซี่มากๆเลยข้างล่างก็สิแหวกไหมคะ แหกแหกแหกเนาะค่ะเนาะ ทรงนี่ก็สิเป็น เนี่ยค่ะเป็นกางเกงด้วยค่ะอันนี้กางเกง ตัวนี้เป็นกระโปรงส่วนตัวนี้เป็นกางเกงค่ะอันนี้ใส่เสริมนมให้เรียบร้อยค่ะอันนี้เนาะเสริม ใส่เต้าให้เรียบร้อยค่ะอันนี้ก็สิคล้องคอคือเก่าค่ะคล้องคอมัดคอเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะสวยงาม ลายกัญชาค่ะลายกัญชา เนื้อผ้าค่ะ สวยค่ะ ผ้าเบาสบายใส่สบายค่ะเบาสบายใส่ผ้าผิวดีค่ะ เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะสองแบบเนาะค่ะนะอู้เป็นแบบที่เซ็กซี่มากเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะแหวกน้อยแหวกหลายเฮาสิเฮ็ดให้มัน แหกน้อยแหกหลายอยู่ที่ข้างหลังค่ะว่าเฮาสิดึงตึงขนาดใดเนาะค่ะเนาะ จะดึงตึงแค่ไหนมันอยู่ที่เชือกผูกข้างหลังเนาะ เพราะว่ามันขยับได้ไหมค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นล็อกเอวค่ะเอวอันนี้จะเป็นผ้าถุงกระโปรงนะคะจะแหวกตรงกลางเลยค่ะ กลางหน้าผ่าหน้าลงมาเลยเนาะค่ะเนาะนี่ แหวกลงมาเลยไหมค่ะเนี่ยค่ะ เป็นกระโปรงสวยค่ะส่วนตัวนี้ ดีไซน์ก็ เน้นหน้าอกค่ะเนาะแฟชั่นเป็นสิเน้นหน้าอกด้วยค่ะ เน้นหน้าอกสวย อกอวบอิ่มแม่ค่ะเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แฟชั่นเป็นกสิเน้นประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้จะเป็นกางเกงค่ะ กางเกงยาว กางเกงยาว จะมีสองแบบให้ลูกค้าเลือกไหมค่ะ แบบกระโปรงหรือแบบกางเกงมันนี้สาวอีสานนำเสนอแค่สองลายก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังขึ้นตัวอย่างอยู่ก็สิขึ้นตัวอย่างไปเรื่อยแต่ละแบบหน้าอกก็จะไม่ซ้ำกันเนาะค่ะเนาะสิพยายามเฮ็ดแบบที่ว่าสวยๆเก๋ๆแหมค่ะเนาะเพื่อความหลากหลายของแฟชั่นของลูกค้า แต่มันก็สิเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ของเราเองเนาะค่ะเนาะสายเดี่ยวเกาะอก มัดคอมัดหลังก็สิอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ กระโปรงก็จะเป็นแบบทรงกระโปรงยาวแล้วก็มีสั้นมีระบาย แล้วก็กางเกงก็จะเป็นกางเกงขายาว กางเกงกว้างไหมคะขากว้างเลยตัวนี้เนาะขาใส่สบายค่ะเนาะเดี๋ยวไปชมกันต่อค่ะ